สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้พบกับ EP 568 ค่ะ ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 6 เดือนตุลาคม พศ 2568 นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดจ้ะ 1 ชุดวันนี้มี 30 รายการค่ะพี่ๆค่ะแบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาทนะคะ1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทจ้ะ ชอบถูกใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะพี่ๆขา1วันมา2รอบจ้ะ รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ ฝากพี่ๆติดตามเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะพี่ๆขา รายการที่1จากของเช้าวันจันทร์เป็นเสมาหลวงปู่ทวดค่ะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ08จ้ะ รายการต่อไปรายการที่2ค่ะรายการที่2เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆขาสมเด็จเก่ารายการที่2นะคะ รายการต่อไปรายการที่3จ้ะ รายการที่3เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะ รายการที่3จ้ะต่อไปเป็นรายการที่4ค่ะพี่ๆขารายการที่4เหรียญรูปไข่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ ปี19ค่ะ เหรียญรูปไข่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีรายการที่4นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่5ค่ะพี่ๆขารายการที่5เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นเหรียญอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะคะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีจ้ะ รายการที่5นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่6จ้ะรายการที่6หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ เหรียญสภาพเก่าค่ะพี่ๆขามีเลี่ยมขอบข้างนะคะ หลวงพ่อคงรายการที่6จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่7ค่ะพี่ๆขารายการที่7เป็นพระชัยวัฒน์พิมพ์ฐานสูงจ้ะ พระกริ่งชัยวัฒน์พิมพ์ฐานสูงนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขา พระชัยวัฒน์พิมพ์ฐานสูงนะคะ รายการที่7ค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่8ค่ะพี่ๆค่ะรายการที่8เป็นสิงห์สามขวัญค่ะ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะแช่น้ำมันจันหอมค่ะ หลังยันแบบนี้เลยนะคะ สิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมจ้ะมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกใสนะคะ รายการที่8จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่9ค่ะพี่ๆค่ะรายการที่9หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ เหรียญเก่านะคะมีเลี่ยมขอบข้างค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่10นะคะรายการที่10เป็นพระลีลาเม็ดขนุนจ้ะ พระลีลาเม็ดขนุนนะคะรายการที่10จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่11ค่ะพี่ๆค่ะ11เป็นพระของขวัญสมเด็จวัดปากน้ำค่ะ มาพร้อมเลี่ยมสแตนเลสนะคะพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆค่ะรายการที่11นะคะ จ้ะ300 บาทค่ะ300 บาททุกรายการเลยนะคะต่อไปเป็นรายการที่12ค่ะ12หลวงพ่อมุมจ้ะ หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอเหนือนะคะปี17ค่ะ ศรีสะเกษค่ะพี่ๆค่ะรายการที่12นะคะหลวงพ่อมุมจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่13ค่ะ13หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ ปี17จ้ะ เป็นเหรียญที่ระลึกงานทำบุญส่งน้ำนะคะปี17ค่ะพี่ๆค่ะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจ้ะ รายการที่13นะคะต่อไปเป็นรายการที่14ค่ะ14เป็นพระนางพญาจ้ะ พระนางพญารายการที่14นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่15ค่ะพี่ๆค่ะ15หลวงปู่ทวดหลังเตารีดจ้ะ มีเส้นอะไร เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่ทวดหลังเตารีดจ้ะ ด้านหลังเขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ รายการที่15จ้ะต่อไปเป็นรายการที่16ค่ะพี่ๆค่ะ16เป็นพระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะ รายการที่16นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่17ค่ะ17เป็นพระรอดจ้ะ พระรอดรายการที่17นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่18ค่ะ18หลวงพ่อแดงยานวิลาศค่ะปี03จ้ะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะรายการที่18จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่19ค่ะพี่ๆขา19หลวงพ่ออีวัดสัตหีบจ้ะ ปี2504นะคะเป็นเหรียญที่ระลึกในการสร้างพระอุโบสถค่ะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบรายการที่19จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่20ค่ะพี่ๆขา20เป็นหลวงพ่อเกษมเขมาโกนะคะ หลวงพ่อเกษมค่ะ รายการที่20นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่21ค่ะ21เป็นพระท่ากระดานจ้ะ พระท่ากระดานนะคะรายการที่21ค่ะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่22ค่ะ22พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลค่ะ ต่อไปรายการที่23ค่ะ23เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนั่งพานจ้ะ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะปี39จ้ะ หลวงพ่อรวยนั่งพานนะคะรายการที่23ค่ะต่อไปเป็นรายการที่24ค่ะ24เป็นพระขุนแผนค่ะพี่ๆขา ด้านหลังฝังตะกรุด2ดอกนะคะพระขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จ้ะ ต่อไปรายการที่25ค่ะ25หลวงพ่อโกยวัดพนัญเชิงจ้ะ หลวงพ่อโกยวัดพนัญเชิงนะคะ รายการที่25จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่26ค่ะพี่ขา26พระศิวลีหลวงพ่อกวยจ้ะ รายการต่อไปรายการที่27นะคะ27เป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติค่ะปี2469นะคะ ฉลุหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติจ้ะ รายการที่ 27 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 28 ค่ะ 28 เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ รายการที่ 28 นะคะ มีลงรักปิดทองนะคะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่ 29 ค่ะ 29 เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาค่ะ วัดพะเนียงแตกนะคะ หลวงพ่อทารายการที่ 29 จ้ะ รายการต่อไปรายการที่ 30 ค่ะพี่ๆขา 30 เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยค่ะ พิมพ์ฐาน 6 ชั้นนะคะ สมเด็จวัดเกตชัยโยค่ะพี่ๆขารายการที่ 30 จ้ะ รายการสุดท้ายของเช้าวันนี้นะคะ จ้ะ 300 บาทค่ะพี่ๆขาต่อไปจะเป็นรายการพิเศษนะคะ วันนี้น้องมีรายการพิเศษ 2 รายการจ้ะ รายการพิเศษรายการที่ 1 ค่ะพี่ๆขา เป็นหลวงพ่อคูณจ้ะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ รุ่นสร้างบารมีปี 19 จ้ะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะพี่ขา หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จ้ะ รุ่นสร้างบารมีปี 19 นะคะ รายการพิเศษรายการที่ 1 จ้ะ 500 บาทค่ะพี่ๆค่ะน้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการพิเศษ 2 ค่ะ พิเศษ 2 เป็นเหรียญนาคปรกค่ะ 8 รอบของหลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่จ้ะ พระนาคปก 8 รอบของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะ วัดระหารไร่จ้ะ เหรียญนาคปรกครบ 8 รอบของหลวงปู่ทิมนะคะ มีตอกโค้ดค่ะพี่ๆขา รายการพิเศษรายการที่ 2 นะคะ จ้ะ 500 บาทค่ะพี่ๆค่ะน้องสุภาจะส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องเลยนะคะ จ้ะ โอเคค่ะพี่ๆค่ะวันนี้ก็ครบแล้วทั้ง 30 รายการนะคะ แล้วก็รายการพิเศษ 2 รายการจ้ะชอบถูกใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ